เหตุการณ์เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ ก็คือเหตุการณ์เมื่อคืนขวัญจะบอกว่าโครงการหมู่บ้านขวัญดีมากนะคะ โครงการหมู่บ้านขวัญน่ะดีมากเลยค่ะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยความผิดพลาดเนี่ยไม่ได้มาจากโครงการมาจากผู้รับเหมาต่อเติมที่ขวัญเป็นฝ่ายผู้ว่าจ้างให้ให้เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่างคนนี้จะเป็นช่างรับเหมาเพียงผู้เดียวที่ทำบ้านขวัญตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่มีช่างเข้ามา ก็พอเขาทำที่บ้านขวัญมาเนี่ยระยะเวลาปีกว่าๆมันก็ไม่เสร็จติดนู่นติดนี่ติดนั่น แล้วก็ ปัญหาล่าสุดเนี่ยคือแม่ขวัญก็แบบเหมือนสองจิตสองใจว่าเอ๊ะจะยังไงดีเพราะว่าขวัญให้เขาต่อเติมชั้นสามขึ้นไปข้างบนส่วนที่เป็นห้องขวัญแล้วไอ้ข้างบนที่ต่อเติมเนี่ยมันตรงลงมากับห้องคุณแม่ด้านล่าง ซึ่งเขาเจาะท่อไปก็คือท่อท่อน้ำดีอะค่ะพอเจาะท่อไปเสร็จเนี่ยมันก็เออว่าฝนมันตกแล้วเขาจริงๆอะเขาควรที่เจาะท่อแล้วควรจะหาอะไรปิดกั้นในระหว่างการน้ำซึมหรือว่าเผื่อฝนตกหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆนานาถูกไหมคะ แล้วก็ไออย่างขวัญอย่างเงี้ยถ้าเกิดขวัญเป็นช่างขวัญวิธีแก้ปัญหาของขวัญคืออะไร ขวัญก็คือจะปิดวาล์วน้ำเพื่อที่มันจะอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ล่ะแล้วก็ปิดวาล์วน้ำก่อนละกันเผื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแต่เขาไม่มีการทำอะไรเลยสักอย่างอืมจนกระทั่งเอ่อขวัญกับคนรถ ตามไปที่บ้านดูเพราะคุณแม่เข้าไปก่อนหน้านี้คุณแม่อยู่คนเดียวขึ้นไปดูเสร็จขึ้นไปดูชั้นบนตัวต้นเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นตัวท่ออ่ะแล้วเขาก็เอาปูนขาวอ่ะมาโปะเอาไว้ซึ่งปูนขาวอ่ะ คือขวัญไม่ได้เรียนจบการช่างแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าปูนขาวมันมันมันไม่เข้ากับตัวกระเบื้องอ่ะมันร่อนออกแล้วเคาะไปนิดนึงมันก็แตกออกมาแล้วอ่ะแล้วน้ำก็ไหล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 ลงไปอย่างนั้นจนกระทั่งเอ่อโดนฝ้าห้องแม่ซึ่งขวัญไม่รู้ระยะเวลาเป็นระยะเวลากี่วันแต่มาทำให้ฝ้าห้องคุณแม่เนี่ย บวมไปหมดเลยคือแทบจะครึ่งชั้นนะคะแล้วก็ตรงที่ขวัญให้คนรถของขวัญเนี่ยปีนขึ้นไปดูอ่ะมันเป็นแอ่งอย่างรูปที่ขวัญเอาลงในไอจีอ่ะ ตัวที่เขาเจาะท่อลงมาตัวหินแกรนิตตัวปูนตัวหินเนี่ยมันอยู่บนอยู่บนฝ้าเพราะพออยู่บนฝ้าฝ้ามันอุ้มน้ำมันก็เป็นแอ่งอย่างเงี้ยเหมือนรับน้ำหนักไม่ไหวอ่ะมันก็เริ่มเทลงมาขวัญก็ต้องให้คนรถโกยเศษปูนออกมาไม่งั้นมันก็จะถล่มออกมาหมด
มันเสียหายเยอะขนาดไหนคะ
โอ้ยเยอะมากค่ะเอ่อวอลเปเปอร์วอลเปเปอร์พังทั้งแถบเลยแต่พังทั้งแถบเราก็ต้องรอออกแล้วเราก็วิธีแก้ไขปัญหาคือเราก็ต้องทาตัวกันเชื้อราแล้วก็ต้องติดเข้าไปใหม่ แล้วก็ตัวพื้น เอ่อตัวตัวพื้นปาเก้ก็เสีย แล้วก็ตัวฝ้าพังค่ะ แล้วก็เอ่อล่าสุดขวัญให้ช่างของโครงการไปเช็คให้ดูเนี่ย ระบบที่เขาต่อท่อต่ออ่างเนี่ย เวลาขวัญจะเอามีอ่างจากุชี่เข้าไปอะค่ะ มันต้องมีท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ท่ออากาศ ซึ่งท่อซึ่งท่ออากาศกับท่อน้ำทิ้งเนี่ยเขาไม่ทำให้ขวัญ แล้วมันคืออะไรอะ แล้วถ้าเกิด แล้วถ้าเกิดว่าขวัญให้อ่างเขาไปติดตั้งปุ๊บ ขวัญไม่ไม่รับรู้ไม่ได้ให้ช่างโครงการเขาไปตรวจ ขวัญก็ต้องรื้อทุกสิ่งทุกอย่างออกมาใหม่ แล้วตอนนี้ก็คือระบบน้ำที่เขาออกจากชั้นสามจาก จากเอ่อ ท่อจากตรงห้องน้ำไปตรงอ่างจากุชี่ยาวๆอะที่เขาต่อท่อลงไปน้ำก็รั่ว คือตอนนี้บ้านขวัญพังหมดเลย เพราะว่าช่างผู้รับเหมาคนนี้คนเดียว
ขวัญ เออ
ถ้าเกิดรวมแล้วค่าเสียหายอะคะ
ขวัญให้คุณแม่กับเอ่อพี่ที่เขาดูในโครงการนะคะ ที่เขาเป็นวิศวกรในโครงการน่ะให้เขาตีแล้วก็ให้เขาประเมินอยู่
อืม
ตอนนี้เพิ่งเมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อตอนเที่ยงคุณแม่เพิ่งเข้าไปค่ะ
อืม
แล้วก็ขวัญไม่ให้ผู้รับเหมาช่างเก่าคนนี้เข้าไปที่บ้านขวัญแล้ว
อืม เออเขามีพูดคุยอะไรกับเราไหมคะ?
อืม โอ้โห คือช้ำระบมมากเลยพี่การที่แม่โทรไปหาเขาแล้วเขาบอกบอกว่าโอ๊ยใจเย็นๆค่ะคุณแม่
เออ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คือไม้ปาเก้อะมันเป็นไม้แท้ค่ะ
อืม
โดนน้ำมันไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณแม่คุณแม่ใจเย็นๆนะคะ
อืม
คุณแม่เอากะละมังเอากะละมังหากะละมังอย่างเงี้ยไปลอง
เออ
ขวัญถามว่าระยะเวลาสองสามทุ่มอ่ะคุณแม่ขวัญเข้าไปคนเดียวอ่ะ
เออ
ให้แม่หาคนอายุหกสิบกว่าให้หากะละมังไปนั่งลอง ถ้ามันอยู่ดีมันบกตกตกลงมาโดนหัวคุณแม่ขวัญนะทำยังไง
เออ
คือเขาแนะนำให้ไปลอง
เออ
เขาบอกให้คุณแม่หาหากะละมังเอาไปลอง
อืม
คือแทนขวัญเข้าใจว่านะเวลาตอนนั้นน่ะมันอาจจะมืดค่ำคุณไม่มีช่างอยู่ในมือ แต่คุณควรจะมีสปิริตความมีน้ำใจว่าเออคุณแม่ครับอยู่ เดี๋ยวคุณแม่รอผมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมกำลังขับรถไปช่วยคุณแม่แค่นี้ก็ได้ แต่คนที่มาอยู่ข้างๆคุณแม่ขวัญเนี่ย คือยามสองคนที่ที่เป็นยามของคุณของหมู่บ้าน กับเพื่อนขวัญที่อยู่บ้านตรงข้ามเนี่ย โชคดีที่มีเพื่อนนะคะ
ผู้รับเหมาเก่ารับผิดชอบไงบ้างคะรับผิดชอบอะไรไหมเขาจะรับผิดชอบ
ฮะ
อืม
ไม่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 มีไม่มีเสนอราคาไม่มีอะไรมาเลยนอกจากคำว่าใจเย็น ซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเสนอมาว่าจะมาแก้ไขปรับปรุงอ่ะขวัญถามใจพี่ว่าคนที่เขาทำงานแบบนี้พี่ยังสามารถเปิดให้เขามาปรับปรุงในบ้านเราได้อยู่อีกไหมพี่
อะฮะ แต่เราจ้างงานเราไม่มีสัญญา
จะทำยัง
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมขวัญ?
มีสัญญาค่ะมีมีสัญญาเอาไว้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างขวัญเพิ่งมานั่งเช็คแล้วขวัญก็ได้พี่แหวนเนี่ย
เออ
ช่วยขวัญมากๆเลยในการที่เช็คเรื่องระบบราคา ทุกสิ่งทุกอย่างราคามาตรฐานอยู่นี่ แต่ราคาที่เขาคิดให้ขวัญอยู่นี่
อ๋อ
ขวัญถามว่าแบบ เอ้ยขวัญเป็นเด็กขวัญทำงานนั่งทำวันงกงกงกงงกเอาเงินจากขวัญน่ะคุณเป็นผู้ชายอ่ะถึงแม้ว่า
จะมีการฟ้องร้องไหมคะ
ขวัญให้เป็นเรื่องของคุณแม่อะค่ะ เต็มที่แต่ว่าเอ่ออย่างบริษัทเนี้ยที่ขวัญลงไปอ่ะเพราะขวัญรู้สึกว่าขวัญเอาไว้ใจและขวัญเชื่อเขาเต็มที่อย่างคนอื่นถ้ามาอยู่ในเคสขวัญหรือว่าจุดตรงนั้นของขวัญเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องโอนอ่อนผ่อนตามไปตามคำพูดของเขาว่าเขาเป็นคนพูดปากหวานมาก เออเพราะเขาเป็นคนแบบพูดปากหวานมากหนูก็ไม่ต้องการให้คนอื่นพอรับรู้ว่าคนนี้มาจากบริษัทเนี้ยอยากให้เอาออกไปเลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะบ้านคุณก็จะเป็นเหมือนบ้านขวัญ
และไอ้ทรัพย์สินที่เสียหายตอนเนี้ยใครจะเป็นผู้ใหม่
รับผิดชอบเอออะไรยังไงน้องผ่านมาแล้ว
อืม
จะใครอะคะก็ต้องเป็นขวัญทำใหม่
คือเราก็ต้องเสียเงินเองอย่างนี้เลยเหรอเขาจะ
ทำใหม่หมดเลย
ใช
ไม่
ทำไมยังต้องเป็นเราที่ต้องเสียเองไม่ให้เขารับผิดชอบเองหมดที่เขาทำพัง
่ ถ้าให้เขารับผิดชอบ ถ้าเขาเป็นคนดีจริงเขาควรจะรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ให้มันเกิดตั้งแต่แรกแล้วอะ
คือไม่ใช่เราติดต่อไปใช่ไหมครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เราออกมาโวยวายคือเราติดต่อไปคุยกับโครงการเองเขาไม่มีแบบว่าออกมารับผิดชอบในการโทรหาเราก่อนเลย
ไม่มีเลย อืม
ขวัญจะมีการเปลี่ยนผู้รับเหมาหรือมีรายอื่นเข้ามาแทนไหมคะหรือว่าใช้เขาเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วค่ะ
อันนี้เราต้องแบบว่าวนเวียนเข้าไปดูมากขึ้นนะมันก็เกิดเคสนี้แล้วต้องไปดูงานเรื่อย
ก็คงถ้าไม่คุณแม่ไม่จันขวัญพี่ก๊อฟ ก็คงต้องเป็นทีมใครสักคนที่ขวัญก็ยกทีมใหม่แล้วก็ให้ทีมของพี่แบกเขาไปช่วยดูในเรื่องกระเบื้องทุกอย่างแล้วอะ
แล้วเงินที่เราจ่ายไปแล้ว เราขวัญเสียต้องต้องเป็น
คิดว่าคือกำไรสู่สู่สังคมแล้วกันค่ะ
เรียกว่าเสียหายตอนนี้ตีมูลค่าเป็นแบบเป็นล้านได้ไหมถึงไหมที่เราพอที่เห็น
อืม
เราคร่าวๆของเราในสายตาเราเป็นล้านไหมคะที่เสียหาย
เออ ให้มันระบุให้แน่นอนก่อนดีกว่าพี่เพราะว่าถ้าอะไรที่มันไม่น่าขวัญขอไม่พูดแล้วกัน แต่แต่ใครถ้าจะมาทำกับบริษัทนี้หรือว่าคนในเนี้ยอย่าทำเลยค่ะถ้าทำแล้วก็จะช้ำเหมือนขวัญ
หลังจากนี้ถ้าเขาติดต่อมาเราเรายังจะคุยกับเขาอยู่ไหมคะ
อืม โห <laughs> ควรจะคุยเหรอพี่ อืม อืม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือที่บ้าน